สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออยอีกเช่นเคยในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์สำหรับพี่ป.2 นะคะ ซึ่งวันนี้นะลูกเราจะมาพูดคุยทบทวนในเนื้อหาที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ซึ่งเนื้อหาวันนี้เราเรียนมาแล้วในสัปดาห์ที่ 1 คือในเรื่องของจำนวนนับ ซึ่งเป็นจำนวนนับที่ไม่เกิน 1,000 วันนี้ครูออยจะทบทวนในส่วนของการเขียนแสดงจำนวนนับ นอกจากนี้นะคะครูออยยังจะทบทวนในเรื่องของการเปรียบเทียบจำนวน การเรียงลำดับจำนวน และสุดท้ายคือแบบรูปของจำนวนนะคะ หลังจากที่เราทบทวนแล้วเนาะครูออยทบทวนความรู้เดิมให้นักเรียนแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องไปทำแบบฝึกหัด ซึ่งแบบฝึกหัดจะอยู่ในเล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของพี่ป.2 นะคะ วันนี้แบบฝึกหัดจะทำหน้าไหน เดี๋ยวเด็กๆทบทวนกับครูออยก่อนนะคะ เพราะว่าส่วนท้ายคลิปครูออยจะแจ้งว่าเด็กๆต้องทำหน้าไหน ซึ่งวันนี้แบบทดสอบหรือข้อสอบหรือแบบฝึกหัดจะอยู่ส่วนท้ายของบทที่ 1 เพราะเราเรียนผ่านมาแล้วครูออยก็จะให้เด็กๆทำในส่วนที่รวมเนื้อหาของหน่วยที่ 1 นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ทบทวนเสร็จเด็กๆลองกลับไปทำดู แล้วไปตรวจสอบว่าเด็กๆได้กี่คะแนนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทบทวนกันเลยนะลูกนะ เรามาเริ่มทบทวนกันเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะขอขึ้นชื่อเรื่องว่าจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ซึ่งเนื้อหาที่ครูออยจะทบทวนก็จะเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆพร้อมหรือยังลูก เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เนื้อหาของเราเนาะจะอยู่ในส่วนของรูปภาพตาราง หรือรูปภาพแถว ซึ่งก่อนอื่นเลยนะคะ ตอนที่เราเข้าสู่เรื่องนี้เนาะเราจะมองตาราง มองแผ่นตารางนะคะ แล้วก็มองแถว จากนั้นเนาะครูออยได้สอนให้เด็กๆ นับว่าช่องเล็กๆ แทนคือ 1 แต่ถ้าเป็นแถวยาวจะมี 10 ช่อง เพราะฉะนั้น 1 แถวก็คือ 10 แต่ถ้า 10 รวมกันก็จะเกิดเป็นแผ่น ซึ่งแผ่นคือ 100 เพราะฉะนั้นให้เด็กๆดูที่เป็นแถวก่อน แถวแนวตั้งนะลูกนะ เขาจะมี 10 ช่องเล็กๆ เพราะฉะนั้นให้เราจำง่ายๆว่า 1 แถวคือ 10 2 แถวก็ต้องเป็น 20 3 แถวก็ต้องเป็น 30 4 แถวก็ 40 เพิ่มเป็น 5 เป็น 6 แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราเนาะก็สามารถเขียนได้ทั้งตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือ แต่เด็กๆอย่าลืมว่า 10 10 เราเรียกว่า 100 นะคะ โอเคไหม เรื่องนี้เราผ่านเนาะเพราะว่าง่ายมากเลยนะคะ ซึ่ง 10 10 ที่เรียกว่า 100 ก็คือ 10 แถวรวมกัน ถ้าเรานับทีละช่องเรานับไหวไหม นับไม่ไหวเราก็เลยนับทีละแถว 1 แถวแทนด้วย 10 เพราะฉะนั้น 10 แถวก็คือ 10 10 ซึ่ง 10 10 มีค่าเท่ากับ 100 เราก็จะเขียน 100 ในรูปของตัวเลขฮินดูอาราบิก นอกจากนี้เราก็เขียนในรูปของตัวเลขไทย และสุดท้ายคือเขียนในรูปของตัวหนังสือ ผ่านไหมคะสำหรับเรื่องนี้ หลักร้อยเป็น 3 จำนวน 3 ตัวเนาะ โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ แล้วก็หลักร้อย ง่ายไหม ง่ายเนาะ เพราะส่วนนี้เราเรียนหรือยังคะ เรียนแล้ว นอกจากนี้เนาะครูออยให้ดูส่วนแรกเป็นการนับทีละแถว แต่ถ้าแถวหนึ่งเนาะมารวมกันจนได้ 10 แถวเนี่ยจะเกิดเป็น 1 แผ่น ซึ่งหมายความว่า 10 แถว 10 10 เป็น 100 เพราะฉะนั้นแถวแนวตั้งแบบนี้นะคะ 10 แถวก็คือเท่ากับ 100 เราเอาเขามารวมต่อกันให้ได้ 1 แผ่น จำใหม่นะลูก 1 แถวคือ 10 1 แผ่นคือ 100 เพราะฉะนั้นจากสไลด์ตรงนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นว่า 1 แผ่นครูออยใส่เลขข้างล่างว่า 100 จากนั้นพอครูออยมี 2 แผ่น 100 บวกกับอีก 100 ก็คือ 200 และครูออยมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เขาก็จะนับตามลำดับเหมือนเรานับเลขไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งมันเพิ่มขึ้นทีละร้อยเนาะ เด็กๆยังเขียนได้อยู่ใช่ไหมว่า ฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือเขียนอย่างไรเนาะ ตรงนี้ไปฝึกให้ดี ถ้าเรามีพื้นฐานในการเขียนตั้งแต่เลข 1 จนถึงเลข 9 ได้ แล้วก็รวมไปถึง 10 ได้นะคะ ในส่วนของหลักร้อยหลักพันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป เพราะเขาจะยังคงคำว่า 1 2 3 ไว้เหมือนเดิม บางครั้ง 20 มี 2 กับ 0 นะ เราไม่ได้เขียนว่า 2 กับ 0 เราเขียนยออียีไม้เอกยี่สออีบอ10นะคะ ในส่วนของรูปภาพแล้วก็เขียนตรงนี้เด็กๆได้แน่นอน ครูออยเชื่อว่าเด็กๆตอบครูได้ 1 แถวแทน 10 แต่ถ้าเป็น 1 แผ่นคือ 100 มากกว่า 1 แผ่นเราก็ต้องดูว่ากี่แผ่น สมมุติ 2 แผ่นก็แค่ 200 3 แผ่นก็ 300 8 แผ่นก็ 800 นะคะ มาดูสไลด์นี้เลย มีแผ่นซึ่งแทน 1 แผ่น 100 อยู่ทั้งหมดกี่แผ่นลูก อยู่ 10 แผ่น ซึ่ง 10 แผ่นเราเรียกว่า 10 ร้อย 10 ร้อยเขียนในรูปของตัวเลขฮินดูอาราบิกก็คือ 1,000 เวลาเราจะเอาไปเขียนเป็นตัวเลขไทย ให้เด็กๆดูจากฮินดูอาราบิก จากนั้นเปลี่ยนเขาให้อยู่ในตัวเลขไทย ส่วน 1,000 สะกดเป็นตัวหนังสือก็หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งพออะนอพันนะคะ แค่นี้เองในเรื่องของการเขียนแสดงจำนวนนับ เราจะต้องดูให้ดีว่าเขาให้เราเขียนอะไร บางข้อเขาอาจจะให้เด็กๆเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกกับตัวเลขไทย บางข้อเขาอาจจะให้เด็กๆเขียนแค่ตัวหนังสือ บางข้อเขาไม่ได้ให้ตัวเลขมา เป็นตัวเลขแบบตายตัว เขาให้มาว่า 500 20 5 หน่วยมาอย่างนี้ให้เด็กๆไปเขียนเป็นตัวเลขแทนนะคะ หรือ 193 หน่วย ซึ่ง 193 หน่วยมีค่าเท่ากับ 190 นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนต้องดูโจทย์ให้ดี แล้วก็ต้องเข้าใจในโจทย์ด้วย ว่าโจทย์ต้องการให้เราเขียนอะไรเนาะ ไม่ใช่ว่าเจอโจทย์จงเขียนแสดงแล้วอ่านต่อไม่ได้ ก็เลยไปตอบแค่ฮินดูอาราบิกเนาะ เพราะฉะนั้นดูให้ดีว่าโจทย์ต้องการอะไรนะคะ ถัดมาคือในส่วนของตารางที่เป็นการนับเพิ่มครั้งละ 10 ซึ่งส่วนนี้ครูออยเน้นย้ำกับนักเรียนมาตลอดนะ 10 ก็จะตามจำนวนไปเรื่อยๆ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 แล้วก็ 100 เด็กๆอย่าลืมว่า 20 คือ 20 นะคะ 20 คือ 20 นะ ไม่ใช่ 20 นะ แต่ถ้า 30 ก็คือ 30 โอเคไหม 20 คือ 20 นะคะ ไม่ใช่ว่าพอถึง 20 แล้วก็จะมา 20 เหมือนเพื่อน ไม่ใช่นะ ถัดมาก็จะเป็นตารางที่เป็นการนับทีละร้อย 100 200 300 ไปเรื่อยๆ จนถึง 1,000 เราจะยังคงการเขียน1ถึง9เหมือนเดิมใช่ไหมลูก แต่หน่วยจะเปลี่ยน บางครั้งอาจจะเป็นสออีบอ10บางครั้งอาจจะเป็นรอ อย รอย ไม่โท ร้อยนะคะ ดูจำนวนตัวเลขให้ดี หลักหน่วยมีเลขตัวเดียว หลักสิบมีเลข2ตัว ส่วนหลักร้อยมี3ตัวนะคะ หลักสิบก็จะมีหลักหน่วยกับหลักสิบ ถ้าหลักร้อยก็จะมีหน่วย10แล้วก็ร้อยนะคะ โอเคไหม ถัดมาคือในส่วนตรงนี้ซึ่งครูออยได้ทบทวนไปแล้วว่า นอกจากเด็กๆเนาะจะสามารถวิเคราะห์รูปภาพตาราง แผ่นตารางต่างๆเนาะแถวต่างๆ มาเขียนเป็นตัวเลขได้แล้ว เด็กๆจะต้องเขียนให้ได้ในรูปของทั้งตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยแล้วก็ตัวหนังสือ นอกจากนี้เด็กๆจะต้องบอกให้ได้ว่า ตัวเลขแต่ละตัวนั้นเขาอยู่ในหลักอะไร และเขามีค่าเท่าไหร่ ยกตัวอย่างข้อนี้เนาะตัวเลขคือ 245 245 เราจะเห็นว่ามี 5 อยู่ในหลักหน่วย โดย 5 ที่อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ 5 นอกจากนี้มี 4 อยู่ในหลัก 10 4 ในหลัก 10 ก็มีค่าเท่ากับ 40 ส่วน 2 อยู่ในหลักร้อย 2 ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ 200 เพราะฉะนั้นนอกจากจะเขียนแสดงจำนวนได้ เด็กๆก็จะต้องมาวิเคราะห์หรือคอยตอบคำถามให้ได้ว่า ตัวเลขแต่ละตัวเขาอยู่ในหลักอะไร และค่าของเขาเมื่ออยู่ในหลักนั้นๆ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวครูออยให้เด็กๆดูตัวอย่างข้อนี้ จะเห็นได้ว่ามีแผ่นตารางทั้งหมด 3 แผ่น โดย 1 แผ่นแทน 100 เพราะฉะนั้น 3 แผ่นก็ต้องเป็น 300 ส่วนหลัก 10 เขามีไหม ไม่มีก็คือ 0 หลักหน่วยเขามีอยู่ 5 หน่วย เพราะฉะนั้นข้อนี้เวลาเราเอามาเขียนตัวเลขนะคะ เราก็จะได้ 305 ซึ่งมีเลข 3 เลข 0 และเลข 5 มาดูตรงนี้กันให้เข้าใจนะลูกนะ 305 ถ้าเรามาวิเคราะห์ทีละตัวทีละหน่วยเดี๋ยวครูออยเปลี่ยนสีก่อน ให้เด็กๆนะคะ เริ่มดูที่หลักหน่วย 305 305 นะคะ 305 มี 5 อยู่ในหลักอะไรลูก ที่ครูออยขีดด้วยตัวสีเขียว มี 5 อยู่ในหลักหน่วย ซึ่ง 5 ในหลักหน่วยก็คือ 5 จากนั้นหลัก 10 ก็คือเลขอะไรคะลูก เลข 10เลขอะไรคะ หลัก 10 คือเลข 0 0 อยู่ในหลักใดก็ตามมีค่าเป็น 0 และเลข 3 อยู่ในหลักอะไรลูก เลข 3 อยู่ในหลักอะไรคะ เลข 3 อยู่ในหลักร้อย ซึ่ง 3 ในหลักร้อยก็มีค่าเท่ากับ 300 เห็นไหม นอกจากเด็กๆจะเขียนตัวเลขจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ได้แล้ว เด็กๆจะต้องมาบอกมารู้ให้ได้เวลาครูถามเนาะว่าตัวเลขแต่ละหลักมีค่าเท่าไหร่นะคะ ผ่านไหมผ่านเนาะง่ายมากเลยตรงนี้นะคะ และเพื่อให้นักเรียนนะคะเข้าใจในเรื่องของค่าของเลขโดดมากขึ้นครูออยมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูอีกจะเห็นได้ว่ามีแผ่นตาราง1แผ่น1แผ่นคือ100จากนั้นมีเป็นแถวอีก4แถวซึ่งแต่ละแถวแทนจำนวน10มี4แถวก็ต้องเป็น40และครูออยมีอีก3หน่วยเพราะฉะนั้นข้อนี้เราเขียนได้ว่า143เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่า143ถ้าพิจารณาตัวเลขในแต่ละหลักจะเป็นอย่างไรอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะนี่เราได้ตัวเลขแล้วเนาะที่ครูออยวงกลม143เรามาดูที่หลักหน่วยก่อนหลักหน่วยคือเลข3โดย3อยู่ในหลักหน่วยก็ต้องมีค่าเป็น3จากนั้นเราไปดูที่หลัก10หลัก10คือเลข4 4ในหลัก10มีค่าเท่ากับ40และไปดูในหลักร้อยซึ่งหลักร้อยคือเลข1 1อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ100ผ่านไหมคะผ่านไหมง่ายนิดเดียวเองอ่ะไปต่ออีกค่ะ สำหรับอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะครูออยมีแผ่นตารางมา2แผ่น1แผ่นแทน100เพราะฉะนั้น2แผ่นก็คือ200กับอีก30แล้วกับอีก0หน่วยเพราะฉะนั้นข้อนี้คือ230โดย230ถ้าเรามาวิเคราะห์ตัวเลขแต่ละหลักเราจะวิเคราะห์ดังนี้ดูที่ตัวท้ายสุดก็คือเลข0 0อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น0อยู่ในหลักอะไรก็มีค่าเป็น0นะคะถัดมามาดูที่หลัก10 3ในหลัก10มีค่าเท่ากับ30และ2ที่อยู่ในหลักร้อย2ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ200เห็นไหมง่ายนิดเดียวใช่ไหมลูกในเรื่องของค่าของเลขโดดนะคะแต่เด็กๆอย่าลืมนะถึงแม้ว่าตัวเลขเขาจะเป็นตัวเดียวกันแต่ถ้าเขาไปอยู่ในหลักที่มันแตกต่างกันค่าของเขาก็จะต่างออกไป ยกตัวอย่างเช่นเด็กๆเห็นคุณลุงไอน์สไตน์ไหมคะกำลังถือไม้ไม่ได้ถือไม้ไว้ตีเด็กๆนะถือไม้เพื่อจะชี้ให้เด็กๆดูว่าเลขโดดตัวเดียวกันเมื่ออยู่ในหลักต่างกันค่าก็จะต่างกันยกตัวอย่างเช่นคุณลุงไอน์สไตน์นำมาให้ดูเขามีตัวเลขอยู่3จำนวนมี143มี230แล้วก็มี352ซึ่งคุณลุงให้เราพิจารณาเลข3ของแต่ละหน่วย ซึ่ง 143 มี 3 ในหลักหน่วยก็คือเท่ากับ 3 230 3 อยู่ในหลัก 10 มีค่า 30 และ 352 3 อยู่ในหลักร้อยมีค่าเท่ากับ 300 ตรงกับที่คุณลุงต้องการบอกไหมคะ ตรงเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นเด็กๆจำให้ดีว่า เลขโดดตัวเดียวกัน เมื่ออยู่ในหลักต่างกัน ค่าของเขาก็จะต่างกัน ไม่ใช่ว่า 3 เคยอยู่ในหลักหน่วย พอ 3 ไปอยู่ในหลัก 10 3 ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 3 3 ไปอยู่ในหลักร้อย 3 ก็ต้องมีค่าเท่ากับ 3 แบบนั้นผิดนะคะ ค่าของเขาจะแตกต่างกันออกไป เมื่อเขาอยู่ในหลักที่ต่างกัน โอเคไหม โอเคเนาะ ถัดมานะคะเรามาดูในเรื่องของการเปรียบเทียบ ซึ่งการเปรียบเทียบเนาะเราก็จะเปรียบเทียบในเรื่องของการเท่ากันแล้วก็ไม่เท่ากัน นอกจากนี้เราจะเปรียบเทียบในส่วนของมากกว่าน้อยกว่า ก่อนอื่นเลย ถ้าอ้าปากหาตัวด้านหน้าเราเรียกว่ามากกว่า แต่ถ้าหันตูดแหลมหาตัวข้างหน้า เราเรียกว่าน้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆดูเลย ในส่วนแรก 43 กับ 4 เรารู้อยู่แล้วว่า 43 นั้นเป็นเลข 2 หลัก โดยมีหลักหน่วยกับหลัก 10 แต่ 4 เป็นเลขหลักเดียวคือหลักหน่วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องอธิบายอะไรมากก็รู้แล้วใช่ไหมว่าเลข 2 หลักต้องมีค่ามากกว่าเลขหลักเดียว ดังนั้น 43 จึงมากกว่า 4 แต่ถ้าเราจะพูดสลับกันเราจะได้ว่า 4 น้อยกว่า 43 นะคะ ถัดมาในกรอบสีส้ม 130 กับ 8 เพียงแค่เห็นตัวเลขเด็กๆก็ตอบครูออยได้แล้วว่า 130 นั้นมากกว่า 8 แต่เด็กๆอย่าลืมว่าคำตอบสามารถสลับกันได้ โดยอาจจะเอามากกว่าหรือน้อยกว่าขึ้นก่อนก็ได้ ถ้ามากกว่าจะเอา 130 มากกว่า 8 แต่ถ้าน้อยกว่าจะเป็น 8 น้อยกว่า 130 นะคะ นี่คือตัวอย่างของการเปรียบเทียบจำนวนนับ และการเปรียบเทียบจะต้องเปรียบเทียบ 2 จำนวนนะคะ นอกจากนี้ครูออยมีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูอีก 200 กับ 57 เรารู้ดีอยู่แล้วว่าเงิน 200 ยังไงก็ต้องมากกว่าเงิน 57 บาท เพราะฉะนั้นถ้าเอามากกว่าขึ้นก่อน 200 มากกว่า 57 แต่ถ้าพูดสลับกันก็ 57 น้อยกว่า 200 นะคะ ถัดมาคือ 301 เราไม่อ่านว่า 301 นะลูก 301 กับ 65 เรารู้ทันทีเลยว่า 300 นั้นต้องมากกว่า 60 ใช่ไหม ก็ 301 มากกว่า 65 หรือพูดกลับกันก็คือ 65 น้อยกว่า 301 นะคะ สำหรับหลักในการจำในเรื่องของการเปรียบเทียบ เด็กๆฟังให้ดีนะคะ ลุงไอน์สไตน์ชี้ให้ดูแล้วนะ ว่าการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนที่หลักไม่เท่ากัน หลักไม่เท่ากันคือบางตัวเป็นหลักหน่วย บางตัวเป็นหลักสิบ บางตัวเป็นหลักสิบ บางตัวเป็นหลักร้อยนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าหลักไม่เท่ากัน ให้เรานะลูกดูว่าจำนวนใดหลักมากกว่าจำนวนนั้นก็มากกว่า แต่ถ้าจำนวนใดหลักน้อยก็ต้องน้อยกว่านะคะ อย่าลืมว่าการเปรียบเทียบจำนวนนับ2จำนวน แล้วเราดูแล้วเห็นว่าหลักของเขาไม่เท่ากัน ถ้าโจทย์ถามข้อที่มากกว่า ก็ให้เด็กๆตอบในหลักที่มีจำนวนมากกว่า แต่ถ้าโจทย์บอกว่าข้อใดน้อยกว่า แล้วเด็กๆดูมีหลักหน่วยกับหลักสิบ ตัวที่หลักน้อยกว่าก็ต้องเป็นตัวที่น้อยกว่า เพราะฉะนั้นแล้ว หลักหน่วยย่อมน้อยกว่าหลักสิบนะคะ เอาใหม่อีกหนึ่งรอบ การเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนที่มีจำนวนหลักไม่เท่ากัน 1. จำนวนใดหลักมากกว่าจำนวนนั้นก็มากกว่า 2. จำนวนใดหลักน้อยกว่าจำนวนนั้นก็น้อยกว่า ให้เราดูหลักเป็นเกณฑ์ในการเลือกตอบนะคะ ถัดมาคือการเรียงลำดับ ซึ่งการเรียงลำดับเราเริ่มเรียนมาในตั้งแต่ระดับอนุบาล อนุบาลอาจจะเรียงจาก 1 ไปถึงเลข 9 หรือไม่ก็ถึง 20 ซึ่งอาจจะเรียงแบบน้อยไปมาก มากไปน้อย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเรียงลำดับครูออยไม่ห่วง จะห่วงเพียงแค่ว่าเด็กๆจะต้องอ่านโจทย์ให้ได้ว่าเขาต้องการให้เด็กๆเรียงอย่างไร บางครั้งเขาอาจจะคละตัวเลขมา มีทั้งหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อย หรือบางครั้งจะมีแต่หลักสิบแต่ค่าแตกต่างกันออกไป และโจทย์ต้องการอะไรเด็กๆจะต้องอ่านแล้ววิเคราะห์ให้ได้ บางครั้งเธอไม่ได้อ่านเลย เธอคุ้นชินแต่ว่าเรียงน้อยไปมาก เธอก็จะเรียงน้อยไปมากหมดเลย ทั้งๆที่โจทย์ต้องการให้เรียงมากไปน้อย เพราะฉะนั้นเด็กๆจำเป็นจะต้องอ่านโจทย์ให้ได้ ถึงจะทำถูกต้อง เรียงลำดับไม่ได้ยากนะคะ แต่จะยากตรงที่เราอ่านโจทย์ไม่ออก เพราะฉะนั้นแล้วฝึกในเรื่องการอ่านดีๆนะคะ ถัดมาคือเรื่องสุดท้ายที่ครูออยจะทบทวนให้วันนี้ เราเรียกเขาว่าแบบรูปของจำนวนนับ ซึ่งแบบรูปของจำนวนนับอาจจะมีในเรื่องของการเพิ่มขึ้น ก็คือบวกเพิ่มขึ้น แล้วก็ลดลงก็คือลบออก เราจะมาดูในส่วนของการเพิ่มขึ้นก่อน โดยเราจะดูเพิ่มขึ้นทีละ2เพิ่มขึ้นทีละ2คือจากที่มีอยู่แล้ว บวกทีละ2เรื่อยๆนะคะ เช่นครูออยมีหัวใจ2ดวง จากนั้นก็บวกเพิ่มอีก2กลายเป็น4และครูออยมี4ดวง บวกเพิ่มอีก2ก็เป็น6ครูออยมี6ดวง บวกเพิ่มอีก2ก็กลายเป็น8และครูออยมี8ดวง บวกเพิ่มอีก2ก็กลายเป็น9แล้วก็เป็น10แบบนี้เราเรียกว่าการเพิ่มขึ้นทีละ2หรือบวกไปทีละ2นะคะโอเคไหมเพิ่มขึ้นทีละ2คือจากจำนวนที่เรามีจากนั้นบวกเรื่อยๆทีละ2นะคะ และนอกจาก2แล้วยังมีการบวกเพิ่มทีละ5คือตัวอย่างเช่นครูออยมีเงิน5บาทบวกเพิ่มไปอีก5บาท5บวก5ได้เท่าไหร่ลูก5บวก5ได้10และครูออยก็บวกอีก5บาท10บวก5กลายเป็น15จากนั้น15บวกเพิ่มอีก5 15แล้ว16 17 18 19 20 20ครูออยบวกอีก5กลายเป็น25ซึ่งแบบนี้เราเรียกว่าการเพิ่มขึ้นทีละ5หรือบวกอีกทีละ5นะคะ นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มทีละร้อยก็คือนับเพิ่มนับต่อทีละร้อยหรือบวกขึ้นทีละร้อยยกตัวอย่างเช่นจากครูออยมี100แม่ให้อีก100กลายเป็น200ครูออยมี200พ่อให้อีก100กลายเป็น300ครูออยมี300ป้าให้มาอีก100กลายเป็น400จะไล่ระดับแบบนี้ไปเรื่อยๆโดยจะชัดเจนว่าต้องการให้เพิ่มทีละเท่าไหร่อาจจะเพิ่มทีละ2ทีละ5หรือทีละร้อยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นดูโจทย์ให้ดี ถัดมาในเมื่อมีการเพิ่มแล้วก็ต้องมีการลด การลดคือการหักออกก็จะมีการลดออกทีละ2ก็คือต้องลบออกครั้งละ2เรื่อยๆจนถึงจำนวนที่เขาต้องการนอกจากนี้ยังมีการลดทีละ5หรือลบออกครั้งละ5เรื่อยๆจนถึงที่ต้องการแล้วก็การลดทีละ10เช่นครูออยมีเงิน700บาท แบ่งให้น้องชายไป100ครูออยเหลือ600ครูออยมีเงิน600ไปกินไก่ KFC หมด200เหลือ400แบบนี้ไม่ได้นะอันนี้มันคือการข้ามขั้นมันจะต้องลดทีละร้อยเพราะฉะนั้นครูออยให้น้องชายไปเนาะจาก700ให้น้องก็เหลือ600นำไปซื้อหนังสืออ่านเสริมความรู้100เหลือ 500 จากนั้นนำไปซื้อกับข้าวเอามาตุนไว้ในตู้เย็น 100 เหลือ 400 หยอดกระปุกอีก 100 เหลือ 300 นี่คือการลดทีละ 100 เราจะกระโดดข้ามจาก 100 ไปลด 200 ไปลด 300 ไม่ได้นะคะ จะต้องทำตามที่โจทย์กำหนดนะคะ ถัดมาแบบรูปอีกแบบหนึ่งคือแบบรูปซ้ำ เช่นเด็กๆเนาะวาดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหัวใจวงกลม แล้วมาเปรียบเทียบดูจำนวนที่หายไปแบบนี้เด็กๆเคยทำแล้ว ซึ่งอาจจะให้นอกจากสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมดอกไม้หรือตัวตุ๊กตา อาจจะเป็นตัวเลขก็ได้ 1 2 3 1 เว้น 3 อย่างเงี้ยตัวที่เว้นคืออะไรก็คือ 2 เด็กๆทำได้อยู่แล้วลูก ในเรื่องของแบบรูปซ้ำนะคะเดี๋ยวครูออยจะมาบอกว่าเราต้องไปทำแบบฝึกหัดหน้าไหน วันนี้เป็นการทบทวน เนื้อหาที่ครูออยมาพูดอาจจะกระชับและค่อนข้างที่จะเร็ว แต่ถ้าเด็กๆฟังดีๆ เป็นเนื้อหาที่เราเรียนมาแล้ว เรียนมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ 1 และก่อนหน้านี้วันจันทร์ครูออยทบทวนในเรื่องของการเขียนแสดงจำนวนนับใช่ไหมลูก และวันอังคารครูออยทบทวนในเรื่องของแบบรูป เพราะฉะนั้นวันนี้ครูออยก็ยังนำเรื่องสองเรื่องนั้นกลับมาพูดอีก เพราะฉะนั้นแล้วเด็กๆต้องจำให้ได้นะคะ ซึ่งวันนี้เด็กๆจะได้ทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดวันนี้เราจะเรียกเขาว่าแบบทดสอบท้ายหน่วย ก็คือจะอยู่ท้ายหน่วยที่ 1 เป็นการรวมเรื่องทั้งหมดในหน่วยที่ 1 มาให้เด็กๆทำอย่าลืมว่าคณิตศาสตร์คือเล่มนี้นะคะลูกเล่มนี้นะคะ เป็นเครื่องชั่งเนาะคณิตศาสตร์แล้วก็เลข 2 และอย่าลืมว่าเราเรียนในเล่ม 1 ก่อนนะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 55 กับหน้า 56 อ่ะเดี๋ยวครูออยเปิดเป็นตัวอย่างเลย หน้า 55 กับ 56 นะคะ ซึ่งพอเปิดมาเด็กๆจะเจอหัวข้อแบบนี้เลย แบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ซึ่งแต่ละข้อจะมีการระบุคะแนนชัดเจน เช่นข้อที่ 1 เขียนตัวเลขแสดงจำนวนหรือตัวหนังสือในช่องว่าง ข้อละ 1 คะแนน ข้อ 1 ใหญ่ครูออยมี 6 ข้อย่อย จากนั้นข้อที่ 2 ให้เด็กๆเขียนคำตอบข้อละ 1 คะแนน ข้อ 2 ก็มี 2 ข้อย่อย เป็นการเขียนจำนวนคู่จำนวนคี่ เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าจำนวนคู่คือเรานับทีละ 2 แล้วเขาไม่เหลือเศษ แต่ถ้าเป็นจำนวนคี่เรานับทีละ 2 ไปเรื่อยๆ แล้วจะเหลือเศษคือ 1 นะคะ นอกจากนี้ถ้าเราดูในหน้า 56 เนาะข้อ 3 จะเป็นการเปรียบเทียบโดยให้เด็กๆใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับถ้าเราอ้าปากหาตัวที่อยู่ข้างหน้าแบบนี้เรียกว่ามากกว่าแต่ถ้าเราหันตูดแหลมหาตัวข้างหน้าเรียกว่าน้อยกว่านะคะนอกจากนี้ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 แล้วก็ข้อ 7 ก็ข้อละ 1 คะแนนอีกเช่นกันเพราะฉะนั้นอยากจะรู้ว่าเราทำแล้วได้เท่าไหร่ก่อนอื่นเลยเด็กๆทำก่อนให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูก็ได้ว่าถูกหรือผิดแต่เด็กๆจะต้องมีความซื่อสัตย์กับตัวเองไม่ใช่ว่าอยากจะทำถูกหมดเลยแล้วจะได้คะแนนตามเกณฑ์นี้นะคะหรือไม่ก็เดี๋ยวรอให้ครูออยตรวจให้ก็ได้เนาะโอเคไหมเพราะฉะนั้นวันนี้จะไม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างให้เด็กๆลองไปทำเองเพราะว่ามันเป็นการทบทวนความรู้ในหน่วยที่ 1 หมดเลยนะคะแล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่ว่าวันพรุ่งนี้ครูออยจะทบทวนในเรื่องอะไรซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าพรุ่งนี้สนุกแน่นอนพรุ่งนี้เป็นการบวกใบ้ไปแล้วว่าเป็นการบวกและวันศุกร์จะเป็นการลบบวกกับลบเนื้อหาไม่ได้เอามาใหม่นะเราเรียนผ่านมาแล้วนะคะเตรียมตัวให้ดีใครที่ชอบคิดเลขเร็วเตรียมให้ดีนะคะยิ่งคิดเลขเร็วสมองก็ลื่นปรื๊ดลื่นปรื๊ดนะลูกนะแล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ